สวัสดีครับ มื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชคก็จะมาเยือนบ้านพหัสตามเคยเนาะครับ ว่างวดนี้เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดหรือจังใด เดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งครับ นี่เพิ่นมาพอดีเลยครับ ถือกระดาษพร้อมเลย สวัสดีครับพหัสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับผมเด้อ ช่องหยังเกาะ
ขวัญฟ้าพาโชคครับ
ขวัญฟ้าพาโชคครับผมเนาะ
ครับผม
อย่าลืมฝากกดติดตามเพิ่นนะครับผม
ครับ
กับมื้อนี้ก็มาให้แนวทางนะครับผมเนาะ ทางช่องขวัญฟ้าครับผม
ครับผม
เห็นแนวทางทางช่องขวัญฟ้า
สิมาตามทุกงวดแล้วครับ
ครับผม
ครับผม
ก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมนะครับผมเด้อ
ครับผม
ฝากกดติดตามด้วยครับผม ขวัญฟ้า นี่ก็
พาโชคครับ
ขวัญฟ้าพาโชคครับผมเนาะ ขวัญฟ้าพาโชคครับผม กับมื้อนี้ครับผม จะให้เลขประมูลครับผมเนาะ ผมลงคลิป ผมมาจะมาลงคลิปครับผมเนาะ ของอันนะ ผมยังไม่ลงคลิปนี่ตัวนี้ครับผม ยังไม่ลงคลิปเลยครับผมเนาะ นี่ครับ
ค่ะ
ของอ่อนรับแรกครับผม เป็นไหมาเหมือนขึ้นนี่ครับ แต่ว่าผมยังไม่ลงคลิปเลย เลขประมูลนะครับผมเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ เลขประมูล เลขประมูลเงินล้านครับผมเนาะนี่
เลขประมูลเงินล้าน ห้าตัวเดียวบ่พี่พหัส
แมน ของอ่อนรับแรกครับผม
โอ้
ห้าตัวเดียวครับผมเนาะ งวดนี้
ค่ะ
นี่ครับ เป็นไหมาเมื่อคืนนี่ครับผมนี่ ยังไม่ลงคลิปเลยนะครับ ให้ช่องแม่หมูก่อน แล้วก็ช่องขวัญฟ้า ช่องสายฟ้าก่อนครับผมเนาะ นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ ห้าตัวเดียวครับผม เลขประมูล
เลขเงินล้านเนาะ
แมน ประมูลเงินล้าน
บน บน
เน้นบนครับผม ตัวเดียวเลย ห้าตัวเดียวเน้นบนครับ
ค่ะ คันผู้ใดมีตัวดีก็มาจับใส่แม่นบ่พี่พหัส
แม่นครับ นี่ครับ
ค่ะ
เลขประมูลห้าตัวเดียว จะมาให้เลขกับของมันนี่ครับผม ทางมักเนาะครับเนาะ มักกับซื้อตามครับผม บ่มักกับผ่านได้
ค่ะ
ครับผม
เป็นเลขของพี่พหัสเลยแม่นบ่
สัมภาษณ์เจ้ากันแม่
สัมภาษณ์
แม่น
โอ้ คือดังเลยวะ
ค่ะ มาเบิ่งเลยพี่พหัสเพิ่นกำลังเขียนให้เนาะค่ะ เพิ่นซื้อเลขตัวใดเฮามาเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ดังเถอะวะ
เอา
ได้เวลาออกเดินทางบ่แม่
เตรียมของฝากของต้อนไว้พร้อมสบู่
ครับ
20 ก้อนแถมฟรีหนึ่งก้อนนะคะ
ได้สบู่แม่ฮะ
โอ้ยละหาต่ำเอ้ย กูบ่ได้กด
เอ้า <laughs> มันออกไปแล้ว
ได้
นี่นะครับเนาะ ล่างครับผม
บ่หลายคู่นะครับเนาะ ล่างเลย
เลขของพี่พหัส โอ้ เน้น 38
เอามาใส่กันกับแม่ซะ มา มานี่สิให้
เจ๊แดง
ตัวไหน อ๋อ
เอาพหัสผู้เดียว
นี่เอาดูก้อนนี่นะ เอานี่ ยังมาลงคลิปอยู่นี่ตัวนี้ อันนี้ขึ้นนี่ นี่
เอาไปให้
นี่เดี๋ยว
เบิ่ง
เดี๋ยว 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 เนี่ย งวดเนี่ย อัดคลิปไปแล้วครับผมเนี่ย ยังมาลงคลิป เราให้ช่องนี้ก่อนครับผม นี่เลขประมูลเงินล้านครับผมเนาะ ออกรับแรกครับผมนี่
ค่ะ
นะครับ เอานี่ครับ แคปหน้าจอครับผมนี่
เลขประมูลเงินล้านตัวเดียวเนาะ
ของ อ.ลับแล
ค่ะ
เขาไปจังหวัดแล้วค่ะ
ได้มางวดแรกครับผม
อ๋อ งวดแรกเนาะ
ครับผม แม่น แม่น เห็นมากนี่ครับ
เลขวิ่งเงินล้าน
แม่น
โอ้
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวเนาะ
บนอย่างเดียว
เบิ่งแล้วครับ ดังบ่ดังครับ
อันนี้พหัสให้บ่นี่ข้างใต้
แม่นครับผม
นี่ข้างใต้
อันนี้ของเพิ่นนี่
ว่าใต้
อันนี้ของผมนี่
เดียวแล้วมันบ่
แม่น
เอาเขียนเจ๊แดงให้
อ้าว
ตัวใดเนี่ย
ท่านผู้ชม
เอา
เจ๊แดงก็อยากมีส่วนร่วม
เอา
อันนี้ช่องยังนี่
ขัดตาอยู่นี่นะ
แม่หมูพาโชคค่ะ
บ่หลาย
อันนี้ขวัญฟ้าครับ
ยอดหลายตัวตัวไหนเอา
ฟ้าอะไร
ขวัญฟ้าพาโชคครับ
อันนี้อะไร
สายฟ้าพารวยครับ
ฝากติดตาม อันนี้ช่องอะไรเนี่ย
59
อันนี้ช่องอะไร
น้องใหม่
91 92
คุณแม่ช่องอะไร มีช่องหรือเปล่า
บ่มี
<laughs> ผมจึงสั่นเนาะ อันนี้ช่องอะไร
ช่องมหา
ช่องอะไรครับ
แม่เจ๊แดงครับ
มันคือหน้าใสแต่ว่า
แต่ว่าบ่ได้ซื้อดอกว่าที่จริงชอบ 52 จะมากกว่า 53 จะมากกว่า แต่ว่าความเป็นไปได้มันน่าจะบ่มีนะ 52 นี่
ค่ะ
บนหรือล่างแม่นี่ เน้นบนหรือล่าง
บนค่ะ บน บน
บนบ่
เออ ตัว 9 92 มาทั้งบนทั้งล่าง
เอามาปะทะกัน
ปะทะกันสามอาจารย์เลยเนาะค่ะบัดนี้
เสี้ยน
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่า
เสี้ยนนี่โคตรเสี้ยน
มี
แข่งกันโลด
เสี้ยนตัดเสี้ยนบ่
เออ บ่ต้องแข่งนี่
นี่
เดี๋ยวมันสี่เป็นตัวเลยนี่ ดับได้หลัก 10 นี่
ดับไปเลย
ดับหลัก 10 บนเลยนี่ เดี๋ยวเบิ่งเขาออกมาฟันหัวกูโลด
โอ้
ดับเก้า
ค่ะ สั้นปานนั้นแหละ
หลัก 10 เพิ่นหนึ่ง
จ้า
หลัก 10 เพิ่นหนึ่ง
ประกันเด้อเนี่ย ถ้าเบิ่งเด้อนี่
หลัก 10 เพิ่นหนึ่ง
เออ ถ้าเบิ่งเด้อนี่
อันนี้ของเจ้าเป็นเก้า
เออ นี่
โอ้ย มันก็กลับเด้ออยู่แล้ว
บ่ ถ้าเบิ่งเด้อนี่ คันมันออกกัน 91 นี่มาฟันหัวกูโลดนี่ หลักเก้า
ฮ่าฮ่า มัน
ที่นี่มาฟันหัวกูโลด
เนี่ย
กูบ่หนีไปไส
พ่อ
การใส่ยา
พ่อ คือบ่พ่อนี่ คือบ่นี่ คือบ่นี่ ล่างอย่างเดียวเดี๋ยวบนบนเนี่ย นี่
เพราะว่าแปดกับสามว่านำกัน
บ่เชื่อแล้ว แต่ว่า
ได้อยู่
นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมนี่ อันนี้ของผมนะครับเนาะ ของผมนี่
อันนี้เขากลับตัวอยู่แล้ว
กลับบ่กลับบ่สร้าง คันสิไปซื้อบนน่ะ มันสิบ่มีแล้วจังใด๋
เอาแล้ว เริ่มเถียงกันแล้ว
เอาบนล่าง บนล่าง
นัก 38 83 มันบ่ค่ะ
แม่น แม่น
สร้างก็สร้าง เอา
ค่ะ
ซื้อไป
นี่บนค่ะ
เอานี่ แคปหน้าจอครับผม
ครับ แคปหน้าจอ
ครับผมเนาะ
อันนี้เป็นเลขประมูลเงินล้านของพหัสเนาะค่ะ
ได้มาเมื่อคืน
อาจารย์ลับแลเพิ่นให้พหัสมาเนาะค่ะ
ได้มาเมื่อคืน
วิ่งบน
ฝนตก ฝนตกพอดีเลย
คันดีเนาะ
38
ค่ะ
ฝันดี
ซื้อ 38 แล้วฝันดีแม่นบ่ ฝันว่าจังได๋พี่พหัส พี่พหัสฝันว่าจังได๋คะ
เดบอกเอฟซีเนี่ย
ฝันดีอยู่ดอก บ่ต้องบอกดอก เอ้า พอแล้ว เท่านี้ล่ะ
เอา
ครับ
คนละแนวทาง คนละความคิด
มันมีอยู่นี่แหม
จับห้ามาใส่สามเดือนสกาวว่า
มีอยู่เด้
ถ้ามาใส่สามนี่สวยกว่า
358 ซึ่งกันบ่
ของผมนี่นะ
385
7 8 9 ก็ใส่ 2 กับ 3 แม่นบ่
นี่ครับ
ตัด 7 ออก
เจ๊เดือน
ตัด 9 ออก
เดือนสกาว
เดือนนี้
หน้าสด
2 กับ 3 มันใส่ 8 ตัวเดียว
ให้คลิปมา
ตัด 9 ออก ตัด 7 ออก นี่ดิ มันมีอยู่ 38 83 82 28 เท่านั้น
พี่พหัสคำนวณเองบ่
สูตรไผสูตรมัน
ตัด 9 ออกแล้ว
เป็นสูตรของพี่พหัสเองเนาะค่ะ เพิ่นเปิดเผยแล้วว่าเพิ่นได้มาจากไส คือว่าเป็นสูตรคำนวณของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เอา
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
นี่ของเจ๊แดงครับเนาะ
ก็ตามเนาะค่ะเนาะ
สี่คู่ห้าหนึ่ง
ข้างบนเลยแน่นอน
เอานี่ครับผม
หาหยังก็ใส่มาเลยนี่
นี่ครับ เอา นี่ครับ ตัวเดียวพอแล้ว ตัวเดียว
ถ้ายังหาซื้อได้ก็รีบไปซื้อนะครับเด้อ
หาตัวเดียวเตะโลดเนาะครับเนาะ
ตัวเดียวเลย เอา
ชุดบน
ฟันเลยเนาะ
แม่น
ค่ะ
ตัวเดียว
นี่นะครับ แนวทางของพหัสกับเจ๊แดงเนาะครับ พี่น้องมักบ่ มักก็จั่งตาม บ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคแหน่เด้อครับ ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันขอให้ถูกรางวัลเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ